นี่อะไร อะไรครับน้อง
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนแต่ช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาไม่ใช่กิจกรรมหรอกมีกล่องปืนใหม่เข้ามาผู้ชมผมก็จะมาสุ่มให้ดูผู้ชมว่ามันโอเคไหมแล้วก็มันมี skin ปืนตัวหนึ่งผู้ชมครับเป็น skin ปืนพกที่ว่า เรามักจะเจอใน map ทั่วไปผู้ชมแล้วก็ในโหมด44มันปืนพกที่ว่าเป็นปืนเริ่มต้นนะผู้ชมแบบเราไม่ต้องซื้อผู้ชมแต่ว่ามาก่อนมันก็ยิงดี damage มันก็โอเคผู้ชมแต่มันยิงช้าเฉยเราก็เลยต้องซื้อปืนใหม่เป็นพวก M500 พวก G18 ใช่ป่ะแต่ตอนนี้ผู้ชมครับมันมี skin ของปืนตัวนี้เข้ามาผู้ชมซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมี skin แบบบวก stack ผู้ชมครับวันนี้มันมีเข้ามาเพราะฉะนั้นผมก็จะไปลองสุ่มดูผู้ชมว่าเราจะได้ไหมผู้ชมครับแล้วก็ถ้าได้จริงๆก็เหมาะเลยผู้ชม44สำหรับใครที่ตาแรกชอบซื้อระเบิดผู้ชมก็จะได้มี skin ปืนไว้เล่นนะครับก็ไปชมคลิปกันไปรับชมคลิปกันเลยผู้ชม ก็กดเข้าไปตรงร้านค้าผู้ชมนี่ครับ เดอะอะไรเนี่ย เจอได้ในร้านค้าผู้ชมก็คือเนี่ยเริ่มแต่วันที่11เป็นต้นไปผู้ชมนี่ก็คือกล่องปืนใหม่ที่เข้ามาผู้ชมในกล่องนี้ก็จะมีปืนตัวนี้เลยที่ผมบอกนี่ USP นะผู้ชมครับปืนที่ว่าเป็นปืนเริ่มต้นนะผู้ชมในโหมด44แล้วก็โหมดทั่วไปก็มีผู้ชมครับบวก damage 1บวกแม่นยำ1ลด magazine ลดความเร็วในการ reload ผู้ชมครับซึ่งปกติปืนตัวนี้เป็นปืนที่แม่นอยู่ผู้ชมครับแต่ว่ามันยิงช้าเฉยตัวนี้บวก damage ขึ้นไปก็คือแน่นอนว่าความแรงมันต้องได้แน่นอนอยู่แล้วผู้ชมครับแล้วบวกความแม่นยำอีกเพราะฉะนั้นในโหมด44คนที่ชอบเล่นหมัดหรือชอบเล่นระเบิดเนี่ย คือได้ปืนตัวนี้ไปอ่ะ แจ่มเลยผู้ชมครับเพราะว่า skin มันเอื้อมหน่วยผู้ชมส่วนทอมสันใหม่ผู้ชมครับ damage 1แล้วก็ลดความบวกความเร็วในการ reload ลดระยะตัวนี้ไม่ค่อยดีนะผู้ชมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้าสุ่มได้ก็เอาไว้ผู้ชมครับ Barrett ผู้ชมอัตรายิง1เจาะเกราะ1อันนี้บอกเลยว่าถูกใจใส่สับแน่นอนผู้ชมครับใครที่เป็นสาย Barrett และเป็นชอบสายชอบสับ snipe ผู้ชมครับตัวนี้ค่อนข้างดีผู้ชมเพราะอัตรายิงเนี่ยมันจะทำให้ snipe สับเร็วขึ้นผู้ชมสำหรับใครที่เล่นกลืน snipe แบบสับบ่อยๆอ่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมันมีเจาะเกราะผู้ชมซึ่งปกติแน่นอนว่า Barrett ปกติเขาไม่ค่อยยิงตัวธรรมดากันอยู่แล้วผู้ชมมันไม่ค่อยตายแล้วส่วนใหญ่จะยิงแบบคนที่มีเกราะกันซะส่วนใหญ่แล้วยิงทะลุ ice wall อย่างนี้ผู้ชมเพราะฉะนั้น skin เกาะเจาะเกราะเนี่ยเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะ ทำ damage ได้ดีที่สุดผู้ชมดีกว่า skin damage นะครับ และตัวสุดท้ายคือ skin ปืนมันจะตัวเก่าในอัตรายิง1ลดบวกความเร็วในการ reload ผู้ชมครับ SVD ผู้ชมครับก็หลักๆที่น่าสนใจในกล่องนี้ผู้ชมครับผมเห็นอยู่2กระบอกนั่นก็คือ Barrett กับตัวปืนตัวนี้ผู้ชมครับแต่ที่ผมอยากได้คืออยากได้ตัวเนี้ยหรือไม่ก็ Barrett ผู้ชมอยากได้อยู่แค่2อย่างผู้ชมเราก็จะมาดูผู้ชมว่าผมจะสุ่มได้ไหมมีโอกาสออกไหมผู้ชมครับก็หลักๆผู้ชมครับก็คือราคานะครับจะอยู่ที่กล่องละ35เพชรนะคุณผู้ชมครับก็คือเปิดขายยาวๆเลยผู้ชม ก็ จัดปะลองดูผู้ชม ถ้า10กล่อง มีส่วนลดไหมเนี่ย ไม่มีส่วนลดคุณผู้ชมโอ้โหแบบ อยากซื้อแบบมีส่วนลดคุณผู้ชมแบบลุ้นแบบอะไรเงี้ย10 กล่อง350เพชรคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดซื้อมีส่วนลดประมาณกี่กล่อง700เพชร500เพชรลด100เหรอ โอเคคุณผู้ชมงั้นผมลองสุ่มแบบ นี้ดิคุณผู้ชมลด100เหลือ400กว่าบาท400กว่าเพชร โอเคคุณผู้ชมผมจะลองสุ่มแบบ600เพชรดูคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ลดไป100เพชร ก็จะมาดูคุณผู้ชมว่า20กล่องจะออกไหมคุณผู้ชมจัดไป ถาวรไหม ไม่ออกถาวรแล้วคุณผู้ชมแล้ว Barrett ออกแค่กระบอกเดียวโอ้โหออกนิดเดียว เฮ้ย Barrett ออกยาวๆคุณผู้ชมแต่ไม่มีถาวรเลยถาวรสักหนึ่งกระบอกโอ้โหไม่มีถาวรสักกระบอกคุณผู้ชม คือแบบไม่มีถาวรสักกระบอกเลยอ่ะ คือถึงจะออกเยอะก็เถอะแต่มันไม่ค่อยมีถาวรเลยนะคุณผู้ชมลองแบบกล่องเดียวดิ เฮ้ย Barrett ออกรัวๆแต่ว่าไม่มีถาวรเลยเหรอ มาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดไม่ถาวรไปนะ ไม่ถาวรจริงชม โอ้ไม่ถาวรเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองกันดูชมว่าปืนมันดีแค่ไหนชมว่ามันแรงเปล่านะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ก็ เป็น skin ปืนใหม่ที่เข้ามาส่วนตัวนี้ผมใช้ damage กับ magazine อยู่ส่วนนี้อัตรายิง1แล้วก็ magazine 1ปืนตัวนี้เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ หลักๆผมไม่ค่อยได้จับเลยผมไม่ใช่สายไฮไลท์คุณผู้ชมครับแต่ว่า ก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มัน damage คุณผู้ชมหลักๆคือถ้าไม่ใช่สายไฮไลท์อะส่วนใหญ่เขาจะเล่นอัตรายิงใช่แต่ว่าผมอะอยากแบบ damage หนักๆคุณผู้ชมคือขอนัดเดียวพออะไรเงี้ยก็เลยเน้นตัวนี้คุณผู้ชม ส่วนทอมสันก็ใช้ตัวนี้คุณผู้ชมครับระยะ1ระยะ2 damage 1คุณผู้ชมครับ จริงๆตัวนี้ก็ดีนะอัตรายิง1แม่นยำ1เนี่ย ตัวนี้ damage 1 Barrett ตอนนี้ใช้ damage 1แล้วก็ความเร็วในการ reload คุณผู้ชมครับแต่ว่า ตัวนี้น่าจะโอเคสุดคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะผมชอบตัวนี้สุดแล้วเพราะว่าอัตรายิง1แล้วก็เจาะเกราะ1คุณผู้ชมครับก็ใส่ไปตัวนี้ไปแล้วกัน ส่วนปืนพกหนึ่งคุณผู้ชมครับตัวนี้มันมีแค่ skin ที่ว่าเป็น skin ที่เป็น skin ขั้นสูงซึ่งมันไม่บวก stack อะไรเลยคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีแล้วนี่ครับคุณผู้ชม skin ที่มี stack คุณผู้ชมก็ตอนนี้เหมือนปืนใน Free Fire ถ้าไม่ใช่ปืนใหม่ก็น่าจะมี stack หมดคุณผู้ชม กระบอกนี้ก็ถ้าเกิดใครทันก็โชคดีไปคุณผู้ชมครับ stack ที่ว่าบวกความเร็วในการ reload ก็คือผมทันช่วงนั้นเข้ามาแป๊บเดียวไม่รู้ทำไม GM เอาออกเลยคุณผู้ชม ส่วนตัวนี้ก็มี skin แล้วแต่ว่าต้องเป็นเติมคุณผู้ชมครับผม ไม่ได้เติมคุณผู้ชมก็เลยไม่ได้คุณผู้ชมครับก็เสียดายเหมือนกัน เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราจะไปลองปืนกันหน่อยดีกว่าไหมว่ามันดีไหมคุณผู้ชมครับ แต่คลิปนี้ขอไปเร็วหน่อยคุณผู้ชมพอดีว่า ง่วงแล้วดึกแล้ว ช่วงนี้ทำงานคนเดียวแล้วทำงาน ไม่ค่อยไหวคุณผู้ชมมันเพลียก็เลยว่ากลัวตื่นเช้าไม่ไหวนะครับก็เลยว่า พยายามไม่ค่อยอยู่ดึกแต่ก็ยังอยู่อัดคลิปอยู่ปกติแล้วคุณผู้ชมครับก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆถ้าเกิดคลิปมันดูแบบสะดุดหรือว่ามันดูแบบ เฮ้ยแบบไม่ค่อยลื่นไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดูเมะใหม่อย่างคุณผู้ชมครับคือเรื่อง เกิดชาติหน้าต้องเทพภาค2ออกแล้วคุณผู้ชมครับคือผมไปดูมาละบอกเลยว่า2ตอนแรกนี่สุดจัด <laughs> โคตรสุดอะจริงๆยังอึ้งอยู่ว่า ฉายใน YouTube ได้ไง ก็มันสุดจริงอะสุดแบบสุดจริงๆคือแบบโคตรสุดอะ สุดจนไม่น่าเชื่อว่าจะฉาย YouTube ได้เลย โอเคคุณผู้ชมครับก็ เวลาถือก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมครับก็คือปืนพกอะในส่วนของปืนพกมันก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมมันจะมองไม่ค่อยเห็นเลยหรอกคือแต่เห็นมันจะไม่เห็นว่าเป็นสีเฉยคุณผู้ชม นัดละ21คุณผู้ชมครับ damage เพิ่มมา1คุณผู้ชมปกติปืนกระบอกนี้ถ้ายิงอัดตัวคุณผู้ชมครับในโหมด44ผมเคยเล่นอยู่ที่นัดละ20คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมา1คุณผู้ชมเป็นนัดละ21นะคุณผู้ชมครับก็คือเพิ่ม damage มาแค่1เหมือนไม่ช่วยอะไรใช่ป่ะแต่ว่ามันก็เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ตอนเปลี่ยนปืนโคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมเห็นป่ะ เดี๋ยวดูนะตอนเปลี่ยน มันหมุนปืนด้วยคุณผู้ชมแบบเอ้ยเฟี้ยวอยู่เนี่ย ถึงจะมีสับเร็วถึงมันจะสับเร็วขึ้นก็จริงคุณผู้ชมแต่ว่าผมก็ยัง รู้สึกว่ามันยังสับช้าอยู่คุณผู้ชมมันสับหลุดอยู่โอ้แต่คาตานะสวยมากเลย เปลวไฟสีฟ้าข้างหลัง เฮ้ยสรุปแล้ว ปืนช่างมันคาตานะสวย ว่าแล้วคุณผู้ชมครับ ด้วยความเซียนของเราเพราะว่าโซนฟรีตายนี้มีเกาะ2นะคุณผู้ชม ด้วยความเซียนของเราไปแกล้งคนกันดีกว่า ไหนเฮืออยู่ไหน เฮ้ยเจอพุ่มไม้ นี่อะไร อะไรครับน้อง อะไรครับอะไรครับ ผมมาแกล้งคนครับ อ้าโดนยิงตาย <laughs> เรามาแกล้งคนในโซนเฟียตานี่ถือดาบโอ้โหคุณผู้ชมท่าถือคาตานะ เฮ้ยมันชอบจริงๆนะท่านี้ดูเท่มาก นี่วิ่งมาครับจังหวะนี้ อยู่ไหนกันอยู่ไหนจังฮัลโหลฮัลโหลมาให้พี่แกล้งหน่อย อะไรคนไม่อยู่อ่ะเอ้ย ก็จิด้วงมาแล้ว นี่ถือดาบไล่ฟัน ฉันคือนินจากระต่าย ใครยิง เฮ้ยมีคนไปเอา Barrett มาเล่น เฮ้ยเจ้าสับแข่งกับพี่เหรอน้อง กระสุนหมด โอ้ reload magazine ช้า โอ้ reload magazine ไม่เสร็จ มันเก็บของจากศพไปได้ครับน้องโทษที ว้า ตายคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย ก็เอาแค่นี้นะคุณผู้ชมครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมกดไลค์เขาหน่อยนะครับก่อนไปบ๊ายบายก็จิด้วยเมื่อก่อนผมชอบมากเลยชุดก็จิอ่ะจริงๆ